แล้วครับมวยที่กำลังไหว้ครูอยู่นี้ก็คือสมิงลูกลิงกังนะครับ สุดยอดมวยไอแอดจากเมืองบั้งไฟยะโสธรนะครับกำลังไหว้ครูระลึกถึงครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชานะครับ นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วสำหรับประวัติของสมิงลูกลิงกังจูเนียร์ของเราวันนี้ก็ สถิติการชกก็ ชกมวยมา 98 ครั้งนะครับแพ้คะแนนเพียงครั้งเดียวนะครับ นอกนั้นแพ้น็อกหมด ไฟล่าสุดก็แพ้ฟาวคู่ต่อสู้นะครับเพราะถ่มน้ำลายใส่คู่ต่อสู้ สมิงลูกลิงกังเป็นมวยไฟเตอร์นะครับ ชอบเดินเอาดูกซ่วงไปรับเท้าคู่ต่อสู้ อาวุธที่ถนัดนั้นก็คือกัดนะครับ แต่ช่วงหลังมาฟันหลุดบดกัดไม่ได้แล้วนะครับเลยถ่มน้ำลายเอา สำหรับวันนี้ก็มั่นใจ 50-50 ไม่แพ้นะก็แพ้ฟาวนะครับ ส่วนพี่เลี้ยงก็จะเล่นฝ่ายตรงข้ามเป็นส่วนมากนะครับ ตอนนี้ไหว้ครูถ้าไหว้ครูก็ได้มาจากหมอลำและจำจากโทรทัศน์มา ตอนนี้สมิงลูกลิงกังของเราก็ไหว้ครูหอมมาแล้วนะครับข่มขวัญคู่ต่อสู้ตามทิศและมุมต่างๆอยู่นะครับ นี่คือสมิงลูกลิงกังจูเนียร์นะครับ หรือชื่อเดิมก็หอบดูกลูกห้วยโพงครับตอนนี้กำลังไหว้ครูอยู่อ้าวถอยไปแล้วครับไหว้ครูเสร็จไปแล้วครับสมิงลูกลิงกังของเราครับเข้าไปไหว้กรรมการเพื่อตรวจเช็คประสาทและสุขภาพจิตนะครับอ้าวดูครับ โอเค